สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาฮอดงานแล้ว สิไปนอนสิไปพักไสน้อบัดนี้พี่น้อง หมุนเข้าป่ากล้วยพู้นบ่พี่น้อง ใส่เกิบก็บ่ถืกกิ่งบัดนี้ ทัวร์มื้อนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่ 11 มกราคมนะครับ พุทธศักราช 2568 นะพี่น้องเนาะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ตลาดฉลองกรุงนะครับ ซอย 39 นะครับ ลาดกระบัง กทม. เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยู่ไกลกะอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับ มาฮอดแล้วจั่งใดก็จั่งนอนบ่หลับบัดนี้แหมพี่น้อง ได้นอน 3 ชั่วโมง ตื่นขึ้น พอดีแล้วก็สิไปปั่นผ้าซักผ้าซะก่อน พอดีสิผ้าเบิดใส่แล้ว แต่ว่าไคอยู่พี่น้องมันหนาว อากาศหนาวอยู่นะครับ อากาศหนาว ดีใจนำผู้มีโชค ถืกเลขลาวเมื่อวานนี้เด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำทุกๆคนที่มีโชคมีลาภ ผู้บ่มีโชคก็สู้ต่อไป ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ความฝันก็คือความฝันล่ะ ถืกก็จั่งว่าดีไป บ่ถืกก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับ เมื่อคืนนี้พี่น้องอาจจะได้เบิ่งคลิปไก่ ก่อนสิออกเดินทางไก่ก็ได้ไปกราบไหว้ขอพร ไปบอกเส้นบอกก้านเพิ่นล่ะว่า ลูกหลานเดินทางแล้วเด้อ ถ้าสิให้โชคก็มาเข้าฝันอีกครับพี่น้องก็มีซีรีส์เด้ มื้อนี้ก็บ่เห็นฝันเห็นหยัง สงสัยเพิ่นสิให้แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ 3663 เพิ่นสิให้ น่าจะไปออกรัฐบาลไทยก็ได้ พี่น้องซื้อลอตเตอรี่ไว้แหน่ ผู้ละใบสองใบนะครับ ตอนนี้ตาซื่นบ่กอกเลยครับ คือจั่งแบบว่าได้นอนเต็มอิ่มเต็มที่ไหมครับ ทั้งที่ได้นอน 2-3 ชั่วโมงหนึ่งเด้นะครับ เดินทางออกจากงานเมื่อคืนนี้ประมาณเกือบตี 5 ครับ ไก่ก็ขึ้นรถเข้าเฝ้าพระอินทร์เลย นอนหลับเลยนะครับ มาฮอดจอดถึงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ก็เริ่มหิวแหน่แล้วก็สิไปหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำซะก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เจ็บคอหลายพี่น้องเอ้ย สู้คักสู้แหน่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็มีเวลาก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สามสี่คลิปไปก็ว่ากันไป พอได้พักผ่อน พอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พอได้เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆ อัปเดตไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไก่สิไปซักผ้าซะก่อน เพราะว่าเสื้อผ้าบ่มีสิใส่แล้ว เสื้อผ้าเบิดพอดีนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มาฮอดจอดถึงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องอยู่ไกลก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อครับเด้อ ส่วนมากทุกคนก็นี่ล่ะ อาศัยป่ากล้วยนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นอนในป่ากล้วย เย็นดีอยู่ครับพี่น้อง อากาศบ่ร้อนนะครับ อากาศบ่ร้อน ลมเย็นส่วยๆ นะครับ อากาศหนาวคือบ้านเราเลย อากาศดี นอนเทิงรถก็นอนได้ แต่ว่าไก่ก็คิดคือกันว่าบ่ร้อนบ่หยังเด้ พอแต่รถจอดปึ๊บ ไก่บ่เคยตื่นเด้พี่น้อง บ่เคยว่าสิตื่นตอนฮอดงาน ตื่นขึ้นทันทีเลยนะครับ ก็เลยตื่นแล้วก็เลยว่า ลงมาแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักคลิปซะก่อนนะ ไก่ว่า แล้วจั่งสิเอาเสื้อผ้าไปปั่นไปซักไว้ จั่งสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะ ถ้ามีเวลาเนาะ จั่งใดพี่น้องก็เข้ามาให้กำลังใจไก่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาทัวร์แถวกทม. 4-5 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิได้โง่โค้งอวยกลับอีสานบ้านเราคือเก่าคือเดิมนะครับ งานกทม. ก็สิบ่คืองานอีสานบ้านเราก็สิเล่นไวเลิกเร็วนะครับ เฮ็ดหยังก็สิเป็นฟ้าวๆฟั่งๆนะครับ เฮ็ดงานแข่งกับเวลาครับ ถ้ามาเล่นแถวกรุงเทพ กทม. ชลบุรี ระยอง บ่คืออีสานบ้านเราอีสานบ้านเราเริ่มทำการแสดง 3 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เลิก 6 โมงโดยประมาณกำลังสิไปซักนี่ล่ะไปซักแล้วติโอ้ใส่เสื้อก็บ่ถูกทางพี่เอ้ยก็สิฟ้าวโพดโอ้ยเนาะทีนี้ย่างออกไปเลี้ยวซ้ายก็แม่นเลย
ใส่ไว้ให้ท่วง
เนี่ยสิไปซักพร้อมกันนี่
ใส่ไม่ถ่วงเสื่อมหลายอย่างบ่มีคอนเทนต์เฮ็ด
เออโพดโพเนาะใส่มาให้อั่นท้วงพะนะพี่น้องก็สิฟ้าวโพดใส่เสื้อก็บ่ถูกทาง
เออก็ตื่นเนาะ
เธอก็ว่ากระตื่นติ
ก็บอกเก่าอีกกัน
ก็หม้องเก่าเด้หม้องที่ว่าฝนตกแหมที่ว่าฝนตกแม่นบ่เฮาอั่นยกเลิกแล้วเฮาเล่นต่อเฮาเล่นมื้อใหม่แม่นบ่คันจำบ่ผิดอะตอนรอบนั้นน่ะ
โอ้ยแม่นแม่นแม่น
ตลาดฉลองกรุงซอย39ลาดกระบัง
จำได้แล้ว
กทมครับพี่น้อง มาให้กำลังใจเด้อใครเดียบ่ฮอดเนาะคนเนาะแม่นแล้วก็ลมดีแหมเงือดหลายบัดมื้อจั่งซี้จั่งใด๋จะว่าตื่นมาหยังมื้อนี้แหมเออแต่เก่าคือบ่ตื่นซั้นเดะ
โอ้ขอบคุณใจมาจากคุณช่อง
เออ นี่ล่ะพี่น้องก็สิพากันไปซักผ้า เจ๊กดฤาษีสาวก็สิซักคือกันนะแต่ย่างไปนี่บ่ไกลนี่ย่างออกไปถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายก็แม่นแล้ว ไปรับกะซ่าแหน่จักคราวไปรับกะซ่าแหน่คราวหนึ่งเจ๊กด
ได้ก่อน
นี่ย่างไปแล้วก็ฮ้องเอิ้นเกียรติต่อรับตะกร้า ตอนนี้รถบัสก็กำลังสิย้ายหาหม้องจอดนะครับ หาหม้องจอดให้เรียบร้อย บัดพุ่นล่ะพี่น้องมาที่เบื้องหลังเวทีถ้าใครยังบ่ได้นอนยังบ่ได้พักผ่อนก็สิมาอัปเดตมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ไก่นำอีกแหน่ครับท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องไก่นำอีกจากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์1ไลค์แทน1กำลังใจ1แชร์แทน1กำลังใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ1การติดตามนะครับ คือ1กำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะครับพี่น้องครับเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ